เมื่อวานตอนเย็นก็มีโอกาสได้นั่งวิปัสสนา จริงๆแล้วผมก็จะนั่งเช้าเย็นทุกวันครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้มีโอกาสก็จะนั่งกลางวันเพิ่มมาด้วยอีก1ชั่วโมง คราวนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ก็นั่งปฏิบัติไป แต่ก็ไม่คิดว่าจะนั่งได้ถึง5ชั่วโมงครับผม ยิ่งเราไม่ไปคาดหวังไม่ไปตั้งเป้าไว้ ว่าเราจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้เนี่ยส่วนมากแล้วก็จะได้ทุกทีเลยครับในการนั่งที่ยาว คราวนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ก็นั่งไปตั้งแต่6โมงเย็นจนถึง5ทุ่ม6โมงเย็น1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มเรียกได้ว่ายิงยาวต่อเนื่องเลย5ชั่วโมง ดังนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่สามารถนั่งได้ยาวมากเลยครับ คราวนี้เนี่ย การที่ผมนั่งยาวได้ขนาดนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าผมเก่งกว่าใครนะครับผมขอย้ำเลยนะครับที่มาพูดตรงนี้เนี่ยไม่ได้มาโอ้อวดมาบอกว่าฉันนั่งได้เก่งและยาวนาน ทุกคนสามารถที่จะนั่งไปถึงตรงนั้นได้ครับ แล้วก็มากกว่าผมมีเยอะแยะไปครับผม สิ่งสำคัญเลยก็คือว่า บางคนมีความคิดว่าฉันปฏิบัติฉันเข้าคอร์สมาเยอะแล้วด้วย แล้วก็ทำไมถึงยังไม่ก้าวหน้าถึงยังไม่สามารถนั่งได้2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงหรือ5ชั่วโมง ผมไม่อยากให้พวกเราคิดแบบนี้ครับผมมันไม่ใช่เลยครับผม การที่เรานั่งแค่เพียง1ชั่วโมงแต่จิตของเรานั้นเรียกได้ว่ามีสติรับรู้ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นที่ร่างกายได้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่หลุดไม่ฟุ้งไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เลยรักษาสมาธิได้ดีมากเลยเนี่ยแล้วก็วางใจได้เป็นอย่างอุเบกขาไม่ไปยุ่งเกี่ยวไปปรุงแต่งไปตอบโต้ไม่ไปยินดียินร้าย ไม่ไปโมโหรู้สึก โกรธเกลียดไอ้ความรู้สึกที่เราไม่ชอบใครที่สามารถรักษาสภาวะความเป็นอุเบกขาตรงนี้ได้เนี่ยหรือแม้กระทั่งจิตหลุดไปแต่ดึงกลับได้ภายใน1วินาทีถึง3วินาทีเนี่ยแค่เพียง1ชั่วโมงเนี่ยดีกว่าที่ผมนั่ง5ชั่วโมงแต่ผมเนี่ยหลุดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้รู้สึกโมโหโกรธรู้สึกไม่พอใจกับความรู้สึกที่ ปวดเจ็บไม่อ่อนละเอียดเบาสบายแล้วก็ถวิลหาแต่ ความรู้สึกที่มันละเอียดอ่อนกระแสสั่นสะเทือนที่เบาสบาย1ชั่วโมงที่นั่งแล้วแบบนั้นดีกว่าที่ผมนั่ง5ชั่วโมงแต่ว่า ไม่มีความเป็นอุเบกขาครับผมดังนั้นเนี่ย ใครที่จะนั่ง1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือว่าความเป็นอุเบกขาครับผม การที่เราไม่ไปปรุงแต่งตอบโต้ความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าความรู้สึกนั้นจะ ชอบหรือไม่ชอบหรือดียังไงก็แล้วแต่เบาสบายหรือว่าไม่สบายก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเลือกความรู้สึกได้เลย เรานั่งปฏิบัติ1ชั่วโมงไปแบบที่เรียกว่าคุณภาพคับแก้วครับคือ มีจิตมีสมาธิแล้วก็ มีสติระลึกรู้จดจ่ออยู่กับความรู้สึกที่ร่างกายได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานแล้วก็วาง จิตใจของเราให้เป็นอุเบกขาเนี่ย จะดีกว่ามากมายเลยกับจำนวนที่นั่งเยอะๆอย่างผมแล้วก็ฟุ้งซ่านไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละครับคุณภาพครับแก้วอยู่ตรงนั้นมากกว่าแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์กฎธรรมชาติครับมันจะค่อยๆพัฒนาตัวเราพัฒนาตัวเราจนเราสามารถได้นั่งอย่างมีคุณภาพแล้วก็นั่งได้ยาวนานขึ้นเองครับดังนั้นก็ขอฝากทุกคนเลยนะครับว่า คุณภาพของการนั่งปฏิบัติวิปัสสนานั้นมีความสำคัญมากกว่าปริมาณในการนั่งครับแต่ถ้าทั้งคุณภาพและปริมาณได้ทั้งสองอย่างนั้นก็จะดีครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมในการที่ฝึกปฏิบัติวิปัสสนาอย่าลืมนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือคุณภาพในการนั่งวิปัสสนาครับผม